สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายส้มเอาเทคนิคเนาะ เอาเทคนิคการเนาะ การที่ทำให้ช่องของเฮาถูกเปิดค่าการมองเห็นมาฝากพี่น้องจ้า เวลาเฮาตอบคอมเมนต์หมู่แม่นบ่ บางคนจะไปตอบที่กระดิ่งแจ้งเตือน แต่ยายส้มลองเนาะ ลองทำการตอบคอมเมนต์อยู่สองจุด นั่นก็คือการตอบคอมเมนต์อยู่กระดิ่งแจ้งเตือนจ้า ตอบคอมเมนต์เพื่อนที่กระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์หมู่อยู่ที่แดชบอร์ดมืออาชีพเนาะ การที่ไปตอบคอมเมนต์หมู่อยู่แดชบอร์ดมืออาชีพ ระบบเพิ่นสิแจ้งเตือนมาอยู่ที่ 50 คอมเมนต์เนาะ ยายส้มไปเฮ็ดอยู่หม่องหั้น แล้วไปสังเกตช่องเจ้าของจ้า ไปสังเกตช่องตัวเองว่าระบบ AI ดันคลิป ดันช่อง ดันคลิปของเฮาไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้ดีกว่าการที่เฮาไปตอบคอมเมนต์หมู่อยู่กระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาฝากถึงมือใหม่ที่ยังบ่ได้ผ่านการสร้างรายได้เนาะ เข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพเนาะ แล้วหมู่เจ้าสิเห็น เห็นบ่ เลื่อนลงไปจะเห็นคำว่าตอบกลับคอมเมนต์ เห็นบ่ ตอบกลับความคิดเห็น นี่แบบนี้เลยจ้า แล้วเฮาก็กดเข้าไปหม่องหั้น ไปตอบคอมเมนต์แต่ละคลิป แต่ละคอมเมนต์ ไล่ไปเรื่อยๆ เนาะ เพิ่นจะให้เฮามา 50 คอมเมนต์เนาะ เฮ็ดแบบนี้ตลอดทุกมื้อเนาะ แล้วระบบ AI สิเปิดค่าการมองเห็นให้เฮาดี นำส่งคลิปของเฮาไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้ดีกว่าการที่เฮาไปตอบคอมเมนต์ของหมู่อยู่ที่กระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้พี่น้องที่ยังบ่ได้ผ่านการสร้างรายได้เพื่อเป็นแนวทางในการตอบคอมเมนต์เนาะ แล้วเวลาเฮ็ดคลิปลงไปเนาะ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีที่สุดนั่นก็คือการคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์เพื่อนที่ใต้โพสต์ใต้คลิปตัวเองเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อ คลิปนี้นะ เว้าง่ายๆ ในช่องยายส้มน่ะบ่มีความลับพี่น้อง ฮู้เกี่ยวกับอิหยัง ฮู้อิหยังมาน่ะ ยายส้มก็สิมาบอก มาบอกพี่น้องเบิดทุกคนเนาะ เพื่อให้พี่น้องผ่านการสร้างรายได้ไปนำกันเนาะ บ่มีความลับจ้าเนาะ เวลาเฮ็ดคลิปอิหยังลงไป ถ้าเฮ็ดแล้วให้เจ้าของประสบความสำเร็จ ก็อยากมาบอกต่อ เว้าต่อบอกต่อ เพื่อทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จไปนำกันเนาะ บางคนเขาเจ้ากะบ่อยากถ่ายทอดวิชาเด้ บ่อยากถ่ายทอด บ่อยากมาแบ่งปันความรู้ เพราะว่าบางช่อง บางใหญ่ๆ เขาเจ้าก็เก็บเงินเนาะ เก็บเงินค่าเรียน ค่าครู เว้าง่ายๆ เนาะ แต่สำหรับช่องยายส้มนี่ก็คือให้ฟรีๆ จ้า ให้ฟรีๆ ด้วยใจเนาะ ใจแลกใจจ้าพี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องผ่านเบิดซุคนเนาะ ผู้ใดยังบ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้ ยายส้มก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเบิดซุคนเด้อ อย่าสิท้อจ้า อย่าท้อ ท้อได้ห้ามถอยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเกี่ยวกับการตอบคอมเมนต์เนาะ ให้พี่น้องได้ฮู้ว่าตอบคอมเมนต์หม่องใดนะ มันเฮ็ดให้เฮาเปิดค่าการมองเห็นได้มากที่สุดเนาะ ระหว่างในกระดิ่งแจ้งเตือนกับในแดชบอร์ดมืออาชีพเนาะ ในแดชบอร์ดมืออาชีพนะ เปิดค่าการเข้าถึงได้ดี แล้วก็เพื่อนๆ เข้ามามีส่วนร่วมได้มากที่สุดจ้ะ มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีจ้า